สวัสดีครับ นี่รีวิวถนนนะครับ ตรงไปข้างหน้าฮะสถานีรถไฟสุพรรณบุรี แล้วก็กรุงเทพ
ดูดู ปลูกดอกไม้
ถนนสามห้าเจ็ดครับถนนวงแหวนสุพรรณบุรี วงแหวนสุพรรณบุรีนี่ก็คือขับรอบสุพรรณได้นะท่านผู้ชม ขับรอบตัวเมืองสุพรรณได้ แต่ว่าวงแหวนกว้างนะไกลนะเออ เป็นห่างจากตัวเมืองเป็นสิบกิโลนะ สามห้าเจ็ด บ้านลุงมนานเนี่ยถึงแกจะไม่มีชีวิตอ่านี่กาแฟกาแฟเมืองเหนือเดี๋ยวเขาอาจจะว่ารบกวนเขาหรือเปล่านะเขาอยากจะเป็นสัดส่วนนะ
กินกาแฟเมืองเหนือ
เขาทำดีอะถึงยังไงก็ทำดี เพราะว่า ใหญ่โตอ่ะใหญ่โตแล้วคนมาจอดหน้าบ้านขวางเขาอะไรทำนองนั้นนะ
ปลูกดอกไม้สวยจังเลย
โอ้ดอกไม้ไม่ต้องห่วงเลยสุพรรณบุรีอ่ะโอ้โหดูนะท่านผู้ชม เสียดายนะแสงมันไม่ชัดนะนะ
สวยไหม
เมืองแอกดอกไม้ลุงมานานเก่งลุงมานานแกเสียชีวิตก็จริงนะแต่แกทำ ถนนไว้กวากลูกหลาน หอนาฬิกาแกทุกอำเภอ ลุงมานานแจ่มใส ถึงแก เรียกว่าบริหารแบบบ้านๆแต่ได้ใจ คนสุพรรณ <laughs> เห็น พี่ท็อปพี่ท็อปลูกชายแกเออปั้นเป็นนายกสักทีมั้งพี่ท็อปอ่ะ <laughs> ผมก็ใต้เชียร์เต็มที่ก็คิดดีกับบ้านเมือง <laughs> ไม่นานไม่นานแน่ไม่แน่ของแบบนี้ พ่อเคยเป็นแล้วทำไมลูกท็อปยังไม่เป็นไม่ได้อะเฮียท็อปเฮียท็อป แต่ว่าทำไมมันให้เรามาทางนี้หงอยู่เนี่ยกำลังหงไม่ให้อยู่เทิร์นกลับ มันต้องขับรถไปทางศรีประจันทร์ต้องขับรถผ่านไปทางกาแฟเมืองเหนือ รู้ถนนดีป่ะ ลองดู ถนนเส้นนี้คือถนนวงแหวนนะครับวงแหวนสุพรรณบุรี
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวขวา ป้ายบอกทางชัยนาท
เดี๋ยวเราจะเบี่ยงเลี้ยวขวานะครับเพื่อไป ถนนอีกเส้นหนึ่งครับคือถนนสามสี่ศูนย์เพื่อไปศรีประจันครับไปเลี้ยวทางชัยนาทตรงนี้ครับ กรุงเทพป่าโมกตรงไปก่อนนะ <laughs>
เลี้ยวขวา ป้ายบอกทางชัยนาท
อ้าวไม่ทันเลยครับอ่ะ ไม่ทันก็ไม่เป็นไรก็อย่าไปฝืนครับอันตรายครับ นะ เดี๋ยวเราตัดคลิปตรงนี้ครับ